ใจจ่าย damage แล้วก็ออกมาเรื่อยๆครับ
อุ้ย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 บัวหวานบัวหวานเอา
โอ้โหเลส
เร็วเรียกได้ว่าเป็นการตายงงครับตายกลางอากาศ dead air ตอนอยู่ในดิสเกต
กี้ก็เหมือนจะต้องถลำเข้าไปใน fight
แล้วโอ้
เยอะขึ้นเพื่อเปิดเพื่อเซตด้วยครับ
ไอเรสไอเรสไอเรสลงยิงกันไปแล้วฟิกเกอร์เป็นสกอร์โอ้โห
กราบสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิม Ninenext นะครับผมก็หลังจากที่เห็นไปในต้นคลิปนะครับก็วันนี้เราจะมาเล่นนะครับผมไวโอเลตแบบ Erez นั่นเองนะครับอยู่กับรายการเล่นตาม pro player เหมือนเดิมนะครับโอเคก็ Erez นะครับผมที่ผมดูมาล่าสุดนะครับเซตไอเทมที่เขาออกนะจะมีอยู่ด้วยกันหลักๆเนี่ยสองเซตนะเกมล่าสุดนะที่ผมเห็นนะคือเกมเจอกับอาโบกับเบคอนนะถ้าจำไม่ผิดเซตหลักๆนะที่แกออกนะก็คืออ่าเซตนี้นะครับผมซึ่งอ่าไอเทมเนี่ยจะเป็นทอยนะครับเป็นทอยตรงนี้ก็เป็นดาบแดงนะเซตล่าสุดอ่ะอันนี้ก็จะเป็นดาบแดงนะครับก็คือเซตไอเทมที่ Erez ใช้นะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าอ่าที่ออกทอยเนี่ยก็เพราะว่าเจอตัวของเวทนะครับเจอเวทสองตัวนะถ้าจำไม่ผิดเลยออกทอยมานะแล้วก็เกมนี้เนี่ยเจอตัวแบบตัวแท้งเยอะนะครับเลยออกเป็นตัวของทารอนมาแทนที่จะออกตัวของโอมิอาร์มนั่นเองนะครับเลยมีมุรามาสะมาด้วยนะครับก็เกมนี้เจอตัวบางๆเยอะเลยออกประมาณนี้นะครับแล้วมันเป็นแบบเกมนำด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่นแบบเซตนี้เลยนะครับเล่นตาม Erez นะเซตเล่นเซตนี้แล้วก็ใช้ rune ตาม Erez ด้วยนะครับเนี่ย rune นี้เลยนะครับตาม Erez ก็คือ Rampage นะครับเจ็ดเม็ดนะครับแล้วก็จะมี Awake สามเม็ดแล้วก็ดูดเลือดนะครับอีกสามเม็ดนั่นเองนะครับ ก็สปิริตเจ็ดเม็ดก็ถามว่ารู้ได้ไงว่า rune Erez เพราะว่าตอนแข่งเนี่ยมันจะมีถ้าเราดูใน Valor ที วี เนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่านักแข่งเนี่ยกำลังออกไอเทมอะไรหรือว่าใช้ rune อะไรนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าออกไอเทมตาม Erez เราจะเล่นเก่งแบบ Erez หรือไม่โอเคนะครับเราอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราเจอตัวของเซจวดนะมันซอยแล้วหนักเลยนะครับต้นเกมต้นเกมมาเราก็ trade กับตัวของเซจวดไปนะครับ เราโอ้โหเกือบตายต้อง flick ออกนะครับสจวตปรับมาใหม่เนี่ยมันแบบค่อนข้างที่จะ trade โหดนะในช่วงต้นเกมนะครับก็เราเล่นอะไรเราต้องเล่นดีๆนะผม warp หลังป้อมเลยนะครับมันจะมีจรวดตามมานะครับ นี่ไงเกือบตาย <laughs> ก็กลับเลนมาใหม่นะครับผมมีตัวของวันเดอร์นะครับวันเดอร์จบบนนะครับมาอยู่เลนกับผมนะก็ตอนนี้ผมก็อยู่เลนคนเดียวมาเนิ่นนานแล้วนะครับเราก็ต้อง safe safe สักหน่อยนะครับก็ตี creep ชุดนี้ไปนะครับแล้วเหมือนตรงกลางนะครับจะมี fight นะครับมาหลอดตายไปสกอร์ฝั่งเรานี่ศูนย์สามแล้วนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรนะก็ เดี๋ยวเราออกเป็นคิก่อนเลยนะครับชิ้นแรกวันเดอร์เอาตัวของมังกรไปแล้วนะครับแล้วก็ค่อยเล่นกับโอ้โหสจวต เบอร์จัด นายโอเครู้แล้วทำไมกล้าเล่นมันมีต้นไม้ซ้อนนี่เอง <laughs> โดนต้นไม้ตกไปนะครับผมแต่ว่าตัวของมาลอดไปเก็บต้นไม้ได้นะครับโอเคกลับเลนมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับทีมฝั่งตรงข้ามนี่ค่อนข้างที่จะนัวเลยนะคือเข้ามาเอายันในป้อมนะแล้วตัวของวันเดอร์โดนเคนไปยังไงจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ assist เลย แล้วลิเลียน่ามาเรียบร้อยครับผม แล้วต้นไม้มาตบโอ้โห ฟิกออกน่าจะไม่รอดนะครับนี่ warp ใส่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กัน warp ใส่อย่างเงี้ย กลับเลนมาใหม่อีกรอบนึงนะครับแล้วดูเหมือนต้นไม้จะห้าวจัดแล้วก็ตอดไปหนึ่งทีโอเคเราก็มาเคลียร์ creep เล็กกับตัวของหยานนะครับแล้วหยานเหมือนจะโดนนะครับผมก็ต้องช่วยเขานิดนึงนะ ต้นไม้อยู่ไหนวะโอเค กลางเนเจอร์เรียมอยู่ในพุ่มนะครับ แล้วก็ยิงอยู่ห่างๆอย่างห่วงนะ ยิงไปได้วันเดอร์ไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วตัวของมาลอดฟิกปาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับ โอเคทูเลนขึ้นไปเล่นแต่ว่าผมขอ creep ก่อนละกันทูเลนตายไปก็ตอนนี้อยู่เลนสองหนึ่งอีกแล้วนะครับเจอตัวของต้นไม้กับตัวของสจวตนะดูเหมือนผมน่าจะโดนเล่นนะนี่ไงต้นไม้มันเหมือนมันแค้นอะไรเราสักอย่างนะมันจะใส่เราเยอะเราอย่างเดียวเลยเราก็ save หลังป้อมเลยนะครับหลังพุ่มเลย ค่อยมาตี creep นะครับก็เราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับตีคงตี creep ไปนะครับมี creep ตัวไหนให้ตีแล้วก็ตีไปนะโอเคแล้วเหมือนมาลอดจะไปโซโล่อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มาเอา creep กลางกันต่อนะครับกับเพื่อนนะไม่ได้มาแท็กคนเดียวนะเอากับตัวทูเลนนะครับนี่แล้วก็ตอดไปสักนิดนึงแล้วเคนเข้าไปสะบัดนะครับผมก็โอ้โหตายอยู่นะคิดว่าไม่ตายนะครับเมื่อกี้ข้างล่างนะครับตัวของแม็กนะอยู่ตัวเดียวผมก็จะไปช่วย เคลียร์ creep สักหน่อยนะครับเพราะว่าหยานเก็บแม็กไปได้นะแล้วก็ตีนงตีนกกันไปนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหาตังค์นะครับเพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะตามอยู่สักเล็กน้อยนะครับวันเดอร์ มาอยู่ตรงนี้ผมก็ตอดไปนะครับหยานเตรียมซ้อนอยู่นะครับเข้าไปเล่นแล้วหรือเปล่าเพื่อนๆแล้ววันเดอร์พุ่งมาทางนี้เฉย เวอร์ไปเปล่าเฮ้ยผม flick ออกโอ้โหยังจะโดนยังโดนได้นี่นะครับยังโดนโดนปลากระมังใส่นะกลับมาใหม่นะครับผมอีกหนึ่งรอบนะครับต้นไม้ต้นไม้มาเคลียร์อยู่ข้างล่างเลยนะครับแล้วก็นี่ไง warp warp ในพุ่ม warp ต่อหน้าก็โดนไปต้นไม้เคลียร์ของเคลียร์ creep กันก่อนนะครับจังหวะนี้ใกล้จะได้มูลาแล้วนะครับถ้าอีเลสออกในแข่งเนี่ยเขาจะออกอ่าแค่แบบจอเกาะชิ้นเล็กนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นตัวของทารอนอ่าชิ้นเล็กอะเออก่อนนะครับแต่ว่าผมจะออกมูลาก่อนเลยนะครับชิ้นนี้เจอต้นไม้ตีไม่เข้าเลยแล้วต้นไม้ยืนนิ่งนะครับ เราก็ กลัวๆหน่อยนะครับเผื่อมันตบเขาเราเข้าในป้อมแล้วก็ตีอยู่ห่างๆนะครับเรียบร้อยยืนนิ่งเป็นหิ้งพระไม่รู้เขาต่อให้หรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นผลดีสำหรับเรามากนะโอเคเราได้มูลามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะยิงต้นมงต้นไม้เข้านะครับชิ้นต่อไปออกเป็นทารอนเลยนะครับตังเราเริ่มมีแล้วนะครับแล้วตัวของ Dark Slayer เกิดนะครับผมในช่วงแปดนาทีนะแล้วก็ช่วยเพื่อนตีไปนะจังหวะนี้ตีค่อนข้างที่จะเร็วอยู่พอสมควรนะเพราะว่าออกรองเท้าตีไวนั่นเองนะโอเคสกอร์ตัวนี้ก็สูสีกันแล้วนะครับหลังจากช่วงต้นเกมและลิเลียนา ยังไงลิเลียนารอดหรือเปล่านะเราก็เข้าไปตีช่วยเพื่อนสักนิดนึงนะครับ อ่าได้ตัวของวันเดอร์มาแล้วตีป้อมแตกนะครับแล้วเพื่อนเข้าไปตายหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวของเคนนะเข้าไปเล่นกับลิเลียตอนต้น fight นะครับจังหวะนี้จริงๆผมควรจะไปตีป้อมบนนะครับเออป้อมล่างดิเออผมน่าจะไปตีป้อมล่างนะครับแล้วให้ ตัวหยานซ้อนนะครับอันนี้ผมพลาดเองนะครับแล้วหยานเราแบบเหมือนเขาหัวร้อนเลยนะครับผมไม่ไปตีอันนี้ผมพลาดเองนะก่อนในจังหวะนี้เคนเข้าไปเล่นนะครับเรียบร้อยนะครับผมเจอตัวของเซจวตสวนมาได้นะครับเซจวตกด skill สองพอดีนะก็การเงินตรงนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเงินเยอะอยู่ได้ตัวของทารอนมาเป็นที่เรียบร้อยอ้าวแล้วผมจะมาตีเลสนะครับทูเลนเอาไปแล้วนะครับเหมือนตัวของหยานนะครับจะเอาตัวของมังกรอยู่นะครับเราก็ต้องไปช่วยเพื่อนกันสักนิดนึงนะโอเคก็ค่อยๆตีไปนะครับแล้วมาหลอดรับอยู่นะครับเกือบตายสจวตนี่มันแรงจริงเลยตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับเกมทรงๆกันอยู่นะโอเคแล้วผมจะออกเป็นตัวของทอยเลยนะครับเกมนี้เพราะว่าลิเลียน่าเงินหนึ่งนะครับเกมนี้โอเคแล้วตัวของต้นไม้ฟิกมาตบมั่วๆแบบนี้น่าจะแค้นจัดแล้วจังหวะนี้เหมือนคีบบนจะเข้านะครับผมก็จะเข้าไปตีป้อมบนอยู่สักนิดนึงนะก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่ได้เปรียบนะครับเรื่องป้อมเรื่องอะไรแล้วหยานจะเล่นหรือเปล่าจังหวะนี้ผมก็รอซ้อนอยู่นะครับคีบกลางกำลังจะเข้านะครับผมก็ไปตอดนิดนึงเอาป้อมกลางไปได้นะครับตัวของแม็กเปิด ulti นะครับแต่ว่าไม่น่ามีอะไรมากแต่เขามาเล่นผมก็พร้อมสวนนะอ่าต้นไม้เจ็บหนักเจอมาหลอดป่านะครับผมก็ตอดตอดไปนะแล้วมาหลอดเข้าไปเล่นแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมก็ ยิงสวนนิดนึงนะน่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามาหลอดว้าวกลับบ้านนะผมก็ติ๊กแปลของเลยนะตอนนี้เรามีของแล้วนะครับถ้าเล่นก็เล่นได้อยู่นะก็มาเอา Dark Slayer ช่วยเพื่อนนะครับมาตีคงตีคลิปอะไรหาตังกันเพิ่มกันเป็นที่เล็กน้อยนะครับแล้วเหมือนมาหลอดจะเจ็บหนักนะครับจังหวะนี้ตัวของแม็กตามมานะครับ ก็ ไม่รอดนะครับแม็กเข้ามาถึงในป้อมสองเลยนะครับ แล้วป้อมตรงกลางเราแตกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เราได้ของสี่ชิ้นแล้วนะครับได้สี่หรือห้าชิ้นนะครับก็ชิ้นสุดท้ายเป็นเกาะเกิดนั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากครับก็เคลียร์คงเคลียร์คีกันไปนะครับจังหวะนี้เชิงเชิงกันไปนะ ถ้าต่อได้ก็ต่อนะครับก็ไวโอเป็นตัวที่เล่นไม่ได้ยากมากนะครับเหมือนต้นไม้อยากจะตบผมจัดนะครับเดินมา จังหวะนี้มาหลอดเข้าไปป่านะไม่โดนนะก็ตอนนี้น่าจะรอไฟก๊อตหรือเปล่านะครับโอเคครับผมไม่มีอะไรมากแล้วตัวของต้นไม้อยากเล่นจัดนะครับแค้นจัดนะผมก็ตีไปนะครับตีธรรมดาไปเรียบร้อยเจอเบิร์ดไปนะครับอย่าแรงจัดผมก็ค่อยๆตีไปนะครับเรียบร้อยแม็กเข้ามาก็ตายนะตอนนี้ผมไหวหมดทุกตัวนะโอเคก็ รอขึ้นบ้านนะผมก็เอาป้อมกลางก่อนนะครับเอาบาลงมาแหลกกันก่อนนะโอเคแล้วก็ตีคีปไปก่อนนะครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรมากนะครับตีคีปไปก็ตีป้อมไปมาหลอดเข้าไปเล่นข้างในนะครับผมก็ตีป้อมนะครับ ป้อมกลางได้นิดนึงนะแต่ว่าป้อมล่างก็ได้ตัวของวันเดอร์ไปนะบวกกับป้อม โอเคตอนนี้เราได้บาแหลกไปหนึ่งทางแล้วก็คือฝั่งข้างล่างนะครับ แล้วตรงกลางผมเข้าไปตีเลยนะครับตีสดงดเชื่อเบื่อทวงโอเคเรียบร้อยได้ตรงกลางกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาตีคงตีคีหาตังกันต่อนะรอทางด้านของ God Slayer เกิดนะครับผมก็จะได้เป็นไฟกันต่อนะแล้วข้างล่างครับผมตัวของทูเลนกับเคนครับอยู่กันสองตัวนะครับ แล้วตัวของทูเลนครับเหมือนกำลังจะโดนครับผม แล้วโดนตัวของสจวตแปะไปนะครับทูเลนเจ็บจัดผมก็เข้าไปเล่นกับตัวของมาลอดนะครับ แล้วตอนนี้ยังไงทูเลนน่าจะไม่รอดนะครับแล้วได้ตัวของแม็กมาครับผม ตัวของเคนก็ไม่รอดนะครับ แสดงว่าไฟนี้ไม่คุ้มนะครับแล้วลิเลียน่าเข้ามาเล่นกับมาลอดนะครับ เจอมาลอดปาดไปผมเข้าไปยิงนะครับผมแต่ว่ายิงได้แค่นัดเดียวนะครับไม่ตายนะครับตัวของลิเลียน่าแต่ว่าตัวของหยานเข้าไปเก็บลิเลียน่าได้นะครับผม โอเคเกิดมาใหม่ครับผมก็จะมาเคลียร์กลางครับผมต้นไม้เหมือนจะอยู่ในพุ่มนะครับผมรู้ดีโอเคแล้วตัวของหยานเข้าไปเล่นแล้วนะครับผมก็ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็พยายามตีไปนะครับแม็กล็อกมาที่ผมนะครับผมก็ตีต้นไม้ไปตีไม่เข้าเลยนะครับไม่มีตัดเลือด โอเคผมก็กิ้งออกมาฝั่งนี้ครับผมแต่ก็ตีธรรมดาไปเรียบร้อยฝั่งนั้นตายหมดเลยนะครับหยานเก็บหมดก็น่าจะจบเกมได้แล้วนะครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรมากนะเกมนี้ผม assist ไปสิบเลยนะครับก็ item ตามนี้นะ เมื่อกี้ยิงต้นไม้แทบไม่เข้าเลยนะเพราะว่าไม่มีตัดเลือดนะครับนี่ warp คืนสักหน่อยเจอต้นไม้ warp ต้นเกมผมก็ต้อง warp คืนสักหน่อยนะครับคุณ warp มาผมก็ต้องได้ warp กลับครับผมมันก็แค่นี้แหละครับก็ชนะไปนะครับในเกมนี้นะก็เป็นเกมที่หยานแบกนะเกมนี้ ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเป็นดาวที่หกสิบหกนั่นเองนะครับได้อันดับที่สองนะก็ตัวของเคนก็เล่นดีเหมือนกันนะเกมนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมก็ลองไปเล่นตามกันได้นะครับใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับอ่ะผมนายนี้ก็ขอกราบสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม